ก้าวแรกของเขากับการเป็นขุนพลทีมชาติ ถือว่าวินเนอร์มีจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแม้จะไม่สามารถผ่านเกาหลีใต้ไปได้นะครับแต่เรื่องทักษะการเล่นของเขาทั้งตอนที่มีบอลและก็ไม่มีบอลนะครับอาจจะทำให้ต้นสังกัดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดันเขาขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศในการเล่นกับทีมชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้นะครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ Talentspotter เล่าเรื่องดาวเด่นให้คุณเห็นภาพกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับ นี่ก็เป็นรายการใหม่แกะกล่องของคิดไซด์โค้งเลย ที่เราเพิ่งผลิตขึ้นมานะครับผมรายการนี้นะครับจะเล่าถึงเรื่องของนักเตะที่เป็นดาวเด่นที่กำลังโชว์ผลงานได้ดี และกำลังถูกพูดถึงอยู่ณตอนนี้นะครับ EP แรกของเราวันนี้มาเริ่มต้นกันที่นักเตะ Academy ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็เป็นกำลังหลักของช้างศึก U17 ของเรานะครับที่เข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกชิงแชมป์เอเชีย 2023 นะครับอย่างชโนทัย คงเหม็ง ต้องยอมรับว่าทีมชาติไทยชุด U17 ของเรานะครับสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลชาวไทยเป็นอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าพวกเขานั้นสามารถเป็นแชมป์กลุ่ม A นะครับจากการที่ชนะ 3 นัดรวดเลย ทั้งสปป.ลาวนะครับมาเลเซีย แล้วก็เยเมน และจบด้วยการแพ้เกาหลีใต้ 4-1 ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับซึ่งหนึ่งในผู้เล่นที่เป็น key man ในแนวรุกนะครับแล้วถูกจับตามองจากสื่อและแฟนบอลโดยทั่วไปย่อมหนีไม่พ้นน้องวินเนอร์ครับชโนทัย คงเหม็ง แนวรุกที่เป็นผลผลิตมาจาก Academy ของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่วาดลวดลายในสนามได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ทำไป 2 ประตูกับ 2 แอสซิสต์นะครับซึ่งถ้าไม่มีประตูชัยของดาวยิงรายนี้ในเกมกับสปป.ลาวในช่วงทดเจ็บโมเมนตัมของทีมและสภาพจิตใจอาจไม่พุ่งสูงขนาดนี้เลยครับเพราะว่าการแข่งขันฟุตบอลแบบทัวร์นาเมนต์หากเครื่องรวนตั้งแต่เกมแรกโอกาสจะแพ็คกระเป๋ากลับบ้านนั้นมีสูงมากๆกว่าเขาจะก้าวมาถึงจุดนี้ได้นะครับวินเนอร์ต้องต่อสู้ฝ่าด่านหินมาไม่น้อยนะครับก่อนจะได้รับเลือกให้เป็นขุนพลทีมชาติไทยรวมไปถึงการเข้ามาเป็นกลุ่มลูกเจี๊ยบสายฟ้าเด็กปั้นของสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ถูกวางตัวไว้สานต่อความสำเร็จของรุ่นพี่นะครับเส้นทางลูกหนังของเขาเริ่มต้นมาได้ยังไงไอดอลในการเล่นฟุตบอลของเขาคือใครร่วมหาคำตอบกันได้ที่ Think Curve คิดไซด์โค้งถ้าท่านพร้อมแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งและก็ Website ของเรานะครับ www.thinkcurve.co นะครับถ้าเกิดว่าท่านชอบอ่านในรูปแบบของบทความนะครับ ถ้าหากแฟนบอลสังเกตถึงการเล่นของชโนทัยที่มีความตื่นกระหายตลอดช่วงเวลาที่อยู่ในสนามราวกับ passion ของเขาไม่เคยหมด พยายามทำทุกวิถีทางให้สามารถคว้าชัยชนะมาให้ได้อิทธิพลเหล่านี้ได้รับมาจากไอดอลฟุตบอลระดับโลกอย่างคริสเตียโนโรนัลโดต้นแบบของเขาในวัยเด็กความเป็นตัวของตัวเองความพยายามอย่างสุดกำลังความมุ่งมั่นที่จะเก่งกว่าเมื่อวานและความตั้งใจพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอคือสิ่งที่ทางวินเนอร์รับสารมาจาก CR7 ที่เป็นผู้เล่นที่ไม่เคยยอมแพ้และไม่เคยหยุดนิ่งในการเล่นฟุตบอลให้เก่งขึ้นทุกวันครอบครัวของเขาถือว่าอยู่ในระดับชนชั้นกลางครับไม่ได้ลำบากยากเข็ญเหมือนกับนักเตะที่ต้องสู้ชีวิตคนอื่นการมีคุณพ่อที่ประกอบอาชีพรับราชการตำรวจมีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยสามารถส่งเสริมให้ลูกชายทำตามในสิ่งที่รักได้อย่างเต็มที่ ชโนทัยนะครับเริ่มฝึกฟุตบอลตั้งแต่ 6 ขวบกับอะคาเดมี่ย่านตลิ่งชันอย่างเดอะคอนเนอร์ที่ถ่ายทอดพื้นฐานการเล่นในสไตล์ฟุตซอลเน้นไปที่ทักษะความสามารถเฉพาะตัวบวกกับ basic ที่แน่นปึกรวมไปถึงพญาไทอะคาเดมี่อีกหนึ่งโรงเรียนลูกหนังของเขานะครับใช้เวลาฝึกฝนถึง 3 ปีจนได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนราชวินิตประถมศึกษาครับถ้าเราย้อนกลับไปดูบทสัมภาษณ์ของคุณเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่ให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างไทย PBS จะเห็นว่าแนวทางเรื่องความคิดของเขานะครับตรงกับทัศนคติของชโนทัยไม่น้อยนะครับคุณเนวินเนี่ยเคยบอกว่าเขาทำฟุตบอลมาแล้ว 12 ปีในอาเซียนหรือในเอเชียเด็กไทยเรื่องของพรสวรรค์ไม่ได้เป็นรองใครเลยครับแต่เรื่องของพรแสวงสอบตกหมดสิ่งที่บุรีรัมย์เลี้ยงเด็กสอนเด็กมามันต่างกันเราทำให้เขาเป็นมืออาชีพหมายความว่าชีวิตของเขาต้องฝากไว้กับสิ่งที่เขารักที่สุดแล้ว เด็กๆต้องอดทนครับมุ่งมั่นมีวินัยตั้งใจและต้องสู้อยู่ในกรอบอยู่ในกฎระเบียบทุกอย่างทั้งกินทั้งอยู่ทั้งหลับทั้งนอนและการเรียนต้องไม่ทิ้งนะครับต้องอยู่ใน control หมดพอเด็กไทยไม่มีความอดทนแพ้ต่อสิ่งเย้ายวนมันก็ไปต่อไม่ได้คุณเนวินยังบอกอีกนะครับว่าฟุตบอลไทยเป้าหมายของเขาเนี่ยไม่ได้คิดถึงบอลโลกหรอกคิดแค่ว่า 3 ปีต่อจากนี้ให้เด็กชุด U17 ที่จะไปเล่นชุด U20 ในปี 2025 ขึ้นไปเป็น top 10 ของเอเชียให้ได้เท่านี้เขาก็มองว่าทำได้เยอะมากๆแล้วนะครับเมื่อตอนอายุ 9 ขวบนะครับชโนทัยเนี่ยเริ่มใฝ่ฝันอยากเป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้วเขาก็เลยไปคัดเข้ากับอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งก็ไปพร้อมกับเพื่อนซี้ของเขาอย่างเวฟดุษฎีบูรณะจุฑานนท์นะครับที่ลงเล่นร่วมกันในสีเสื้อของช้างศึกในชุดนี้เลยครับซึ่งกว่าที่เขาจะได้เข้าสู่อะคาเดมี่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับก็ต้องรอถึงรอบ 2 ในการคัดตัวเลยทีเดียวเพราะว่ารอบแรกนั้นเขาติดภารกิจสอบนั่นเองครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับทั้งคู่ก็ผ่านการคัดเลือกจากเยาวชนเป็นพันๆคนแล้วก็กลายร่างเป็นเหล่าลูกเจี๊ยบสายฟ้าล่าฝันต่อไปได้สำเร็จนะครับแถมยังดูเป็นเหมือนเรื่องบังเอิญไม่น้อยที่ทั้งสองคนกำลังดำเนินไปตามแผนที่ประธานสโมสรอย่างลุงเนวางไว้นะครับพวกเขาเป็นขุนพลทีมชาติไทยชุด U17 ซึ่งผ่านการเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศรายการชิงแชมป์เอเชียอีกด้วยก่อนที่ชโนทัยจะกลายมาเป็น key man ของทัพช้างศึก U17 นะครับเส้นทางการค้าแข้งของเขาต้องผ่านด่านการฝึกอบรมในอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์ไม่ต่างกับรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จไปแล้วหรือเพื่อนร่วมรุ่นรายการอื่นๆด้วยการลงเล่นในเวทีระดับยุทธลีกหรือลีกเยาวชนนะครับแต่เนื่องจากปัญหาของการแพร่ระบาดโรคโควิด -19 นะครับทำให้โปรแกรมการแข่งขันหรือการจัดการต่างๆมีความกระท่อนกระแท่นมากกว่าหากเทียบกับสถานการณ์ปกติทั่วไปนะครับซึ่งหากย้อนไปดูเรื่องของสถิติของเขาในช่วงวัยจะเห็นว่าวินเนอร์เป็นคนที่มีชื่อขึ้นอยู่บน scoreboard เป็นประจำโดยรายการสำคัญที่ทำให้ฝีเท้าของเขานะครับไปเตะตาสตาฟโค้ชทีมชาติไทยก็คือไทยเดนมาร์ก U15 นะครับฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ที่แม้ว่าจะไม่ไปถึงฝั่งฝันในการคว้าแชมป์แต่ผลงานส่วนตัวของเขาที่กดไป 5 ประตูก็ดีพอจะเปิดประตูสู่ทีมชาติได้สำเร็จแน่นอนว่ารุ่นพี่ที่เป็นเด็กสร้างของปราสาทสายฟ้าแท้ๆที่เป็นไอดอลของเหล่าลูกเจี๊ยบสายฟ้านะครับก็คือรุ่นที่พัฒนาต่อกันมาคงหนีไม่พ้นเช็คสุภโชคสารชาติที่ย้ายไปเล่นในศึกเจลีกกับสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรและเพิ่งลงเป็นตัวจริงในลีกเกมแรกไปหมาดๆหลังต้องต่อสู้กับความอดทนมาอย่างยาวนานนะครับซึ่งก็รวมไปถึงแบงค์เล็กศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับที่กำลังบินไปเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ ทีมในศึกแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับซึ่งถ้าไม่มีอะไรพลิกโผเนี่ยก็จะได้เห็นเขาเล่นในอังกฤษอย่างแน่นอนนะครับพอมาสังเกตสไตล์การเล่นของวินเนอร์นะครับตอนที่เขาลงสนามมีหลายอย่างที่คล้ายคลึงกับแบงค์อยู่ไม่น้อยนะครับทั้งการฉีกตัวออกมาหาพื้นที่ว่างด้านข้างจังหวะการกระชากใช้ความเร็วซึ่งเขาเองก็เคยออกมาให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ยอมรับตามตรงว่าตัวของเขามีนักเตะไทยเป็นต้นแบบในการเล่นถึง2คนนะครับก้าวแรกของเขากับการเป็นขุนพลทีมชาติถือว่าวินเนอร์มีจุดเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับแม้จะไม่สามารถผ่านเกาหลีใต้ไปได้นะครับแต่เรื่องทักษะการเล่นของเขาทั้งตอนที่มีบอลและก็ไม่มีบอลนะครับอาจจะทำให้ต้นสังกัดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดันเขาขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศในการเล่นกับทีมชุดใหญ่ในอนาคตอันใกล้นี้ก็เป็นได้นะครับชโนทัยรู้ดีครับว่าการมีความฝันนั้นสำคัญกับเยาวชนรุ่นหลังขนาดไหนดังนั้นเขาจึงพร้อมมอบน้ำใจเล็กๆน้อยๆส่งมอบไปถึงน้องๆผู้ด้อยโอกาสนะครับด้วยการส่งต่อรองเท้าผ้าใบให้กับน้องๆที่อยู่ในจังหวัดชัยนาทเพื่อหวังสร้างฝันและเป้าหมายให้กับเด็กๆกลุ่มนี้ได้พัฒนาฝีเท้าของตัวเองใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์และปูทางในการไปคัดเลือกกับสโมสรในพื้นที่ต่อไปนะครับซึ่งถ้ามีใครที่ทำตามฝันได้สำเร็จก็จะมีสิทธิ์กลายเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติไทยในอนาคตได้อีกด้วยนะครับเชื่อว่าทัศนคติและความมุ่งมั่นรวมถึงความพยายามของวินเนอร์นะครับจะช่วยให้เขามีอนาคตที่สดใสในการค้าแข้งต่อไปนะครับแต่ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนกาลเวลาจะเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้นั่นเองครับทั้งหมดนี้คือคิดไซโค้ง Talent Spotter นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซโค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับและท่านใดนะครับที่ชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ในรูปแบบของบทความนะครับสามารถติดตามกันได้ที่ www.thinkcurve.co ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ EP หน้ากับ Talent Spotter วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ